เอาครับกด
อ้าวกูได้เป็น Boomer
ชิบหายละเอ้ยไอเกตมันบอกเราโอเคระวังเฮ้ย Boomer มันเก่ง ฮาจะไม่บอกวิธีเล่น Boomer แต่พวกคิงเล่นเป็นนะแต่มันมี
จน
trick ในการเล่นบูฮารู้
ไม่
trick พาไปเล่นออนไลน์อ่ะกับฝรั่งอ่ะ
ไม่ ไอ้ไม้
ping ขึ้นสองร้อยกว่า
ไอ้ไม้ฮะกด
เฮ้ยเลือกตำแหน่งใดก็ได้ในการเกิดนี่คืออะไรวะ
อะไร
ไม้
อะไรเหรออะไรเหรอเฮ้ยให้อันนี้ให้เลือก
กดแคสแล้ว กดแคส
เฮ้ยเลือกตำแหน่งใดก็ได้ในการเกิดนี่คืออะไรอ่ะ
โอเคครับ กด cast แล้ว cast แล้วมาวันนี้เราก็จะมาเอ้ยจ็อกกี้ใครเล่นจ็อกกี้นะ
สวัสดีครับ
ตำแหน่งใดก็ได้ในการเกิดนี่คืออะไรวะอ่ะมาแล้ว
อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เปิดยังโหลดบัตเซตเลยสี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ช่วยพ่อมึงเถอะมึงตาย
ตำแหน่งในการเกิดก็คือเลือกว่าจะเกิดตรงไหนไงโอ้นั่นเนาะ
เออ
เนาะ
เออ
เนาะ
เออปากตายเดี๋ยวตอบแชทเพื่อนแป๊บนึง
โอ้
ช่วยแล้ว Boomer พ่นพิษพวกเราตายแน่
กูตายแล้วสัตว์
มันได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยยังมาถึงเกิงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยลืมไปลืมไปแค่ละแค่ละเนาะ
ระหว่างเนี้ย เราต้อง
เราต้องสุภาพสุภาพ
โป่ง
เอือก
ไอ้ยมันได้หกสิบแล้วหกสิบแล้ว
ทุกคนต้องรีบตอนนี้ไอ้บอสยังโหลดไม่เสร็จอ่ะมันมี infected ไม่กี่ตัวเลยตามหามาหารู้ทาง
ไม่
ได้หกสิบอยู่
ตอนนี้ก่อนที่ไอ้บอสจะโหลดเสร็จ
ไปพอเปิ่นรอบปรับปิ๊งเปิ่นตัวใด
ไอ้ยมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งไงอ่ะเฮ้ยพุ่งไงวะ
ไม่มันบอกมันจะบอกบอก
คุณเป็น hunter ใช่ไหมฮาบอกแล้วว่าฮาจะยังไม่บอก
ไอ้เปิ่นเข้ามาในเกมแล้วแต่กระตุกมาบอกเหอะ
คิงก็นึกดูอะฮาจะใบ้ให้เวลา hunter อะเวลามันจะพุ่งอะมันทำอะไรยังไง
มันโดดพุ่ง
ไอ้เปิ่นได้เป็นจ็อกกี้อ่ะ
เออ แล้วมันใช้ท่าอะไรอะ
เดี๋ยวเปิ่นได้เป็นจ็อกกี้
ใช้ท่าอะไรอะ
มันใช้คือ
มันต้องนั่งแล้วโดดพุ่งลาก่อนเร็วออยเร็ว
อ้าวมึงตายมากูเป็นตัวนี้มึงอย่าหวังว่าจะรอด
โอ้เป็นชาเจอร์ <laughs> ตั้มไปตัวนี้เปิ่นข้างอ่ะ
มานี่เร็วออยมานี่เร็ว
ไอ้ตัวปิ๊งเปิ่นจิ้มเปิ่นข้าง
เอ้ยเอ้ย
เตอร์ระวัง
มามึงมาโอ้ยไม่รอด
ระวัง hunter อาจจะดัก
ไม่รอดเออตายอีกแล้วปล่อยจังวะ
ฮะ hunter หรือจ็อกกี้เนี่ย
Hunter
ทุกคนรีบเร็วเร็วมาขึ้นลิฟต์ออยออยเร็วเร็ว
ดูเลือดผมสิ
ดูเลือดหาย
ไปเกิดตรงไหนดีวะ
เร็วเข้ามาในลิฟต์ Boomer มันอ้วก
อุ้ยเฮียกูอยากอยากเป็นตัวอะไรรู้ไหม
ตัวอะไร
ไม่คุ้มครองหน่อย
เป็นแท้งสัตว์
เอาเวรกรรมแล้วเลือด
ไอเกดขอร้อง
ตั้มปัญหาของเปิ่นก็คือตังลงมันอยู่ตังไหน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วพวกมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
หาลงมาชั้นล่าง
ไอ้เปิ่นเจอตัวเราแท่งแท่งตัวโดนไฟไหม้อยู่มันรอเก็ต
รู้ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ่นเกิดข้างๆตัวนะ
เฮ้ยหรือว่าไอเกดมันอยู่ชั้น
เก็ตเปิ่นอยู่ข้างๆตัวเนี่ยไอ้น้อง
พวกมึงอยู่ตรงไหนวะ
สวยละ ไอบอสเอ้ย พวกเราต้องรีบเลยนะรีบเก็บปืนยูซี่ที่อยู่ตรงหน้า
มึงตาย
อะไรอ่ะเป็นบอลไฟเผาปะได้นะ
เอ้ย
เออ
เอ้ยมึง
เออ ไม่เป็นจริง
อ้าตายสัตว์เอ้ยอะไรวะ
มันฆ่าซอมบี้ด้วยกันได้
ไอ้เขานี่เป็นได้เป็นอย่างอะแมงตัวอย่างอะ ตัวร้อยอะ
ไอ้ฮะจะใช้ระเบิดล่อซอมบี้แล้วพวกเรารีบวิ่ง
อ๋อมึงเป็น Boomer เป็น Boomer
ปะ
เฮ้ย
แล้วผมเมื่อนี่ก็ตอนนี้ระเบิด
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
จะรู้ไหมครับไอ้ยะคราวนี้แหละตายเออเออเออไปหาห้องที่ไม่มีไฟแบบ
ใครเป็น Spitter วะ
เกิดตรงไหนดีวะ เกิดไม่ได้อ่ะ แม่ง
ไม่อยู่ไหนไม่
ช่วยด้วยฮะกำลังลบ
อยู่ไหนวะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปซ้ำรอเออเกิดได้ละ
อยู่ในห้องอ่ะเนี่ยข้างหลังนิกอ่ะอยู่แถวนิกอ่ะนิกหันมาช่วยโอเคนิกช่วยฮะไม่ต้องไม่เป็นไร ฮ่าไอออยลุยขอเล่า
มันตามหามาเนี่ย
เออมามานี่มานี่มานี่
ช่วยด้วย
โอ้ย
เออ โอ้ย
เกตจัดการมาเลยจัดการมันจัดการมัน
ตายแน่ๆตายแน่ๆตาเอืออะไรวะตายง่ายอ่ะ
ตาย พระเจ้า
จะฆ่าออยได้แล้วอะไรวะ
พวกคิงรีบไป
อยู่ไหน ไม่เห็นเลย
เกตมันได้เป็นตัวอย่างเห็นมั้ย
ออยเดินตรงไปไป
อ๋อเป็น hunter
กะ
เอ้ยมาผิดทางแล้วอ่ะออย
อุ้ยยะเยี่ยม
ตอนนี้คิงอยู่ไหนอ่ะ
เอออย่างเงี้ยเดินตรงไปตรงไป
หาที่เกิดแป๊บ
กระโดดข้ามไฟ ซ้ายเออตรงไปเลยแล้วก็ซ้าย ซ้ายไม่ต้องช่วยล็อกเชล ระวัง Spitter ยิง โอเค
เออล้มแล้ว
เรารอถึงเวลาแก้แค้นของเราอย่างเดียว พอหาเล่น Infected จนเซียนละ
ไอ้นิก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 
เออได้แล้ว
มีจ็อกกี้เลยโอเค
ได้ปะ
มันต้องดักอ่ะมันต้องร่วมมือกันเป็นทีมอ่ะ ถ้าคุยกับฝรั่งอ่ะแบบให้คนนี้อยู่จุดนี้แบบว่าฮา แบบว่าคนนึงเป็น smoker อ่ะ แล้วพอดึงพอ smoker ดึงปุ๊บฮาเป็น hunter ตะปบแล้วก็ชนะ ลุยเลยลุยเลยออย เออมาละ
โอ้ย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 
เดินหันหลังไปหันหลังหันกลับมาหันแล้วกดคลิกขวา
มันได้เป็นชาติเจออะ
มา ถึงเวลาแก้แค้นแล้วเว้ยทุกทุกคนห้าม
แล้วว่ะ
ห้ามบอกใครนะว่าเราเป็นตัวอะไร
กูยังบอกเลยอ่ะไม่ยุติธรรม
ก็ก็ก็คิงโง่เอง
และพวกนี้จำไว้
โอเคทุกคนรู้นะ ออยเตรียมตัวเราจะร่วมมือกันออยเดินมานี่ก่อนเดินลงมา อย่าเพิ่งกดเกิดนะ
มึงอยู่ไหนวะ
คิงโอเคโอเคให้อยู่เนี่ยโอเคออยเติมเดินตามมาหาจะหลบอยู่ตรงนี้เหรอคิงคิงอยู่
อ้าวไม่ดับ
มาห้องนี้ ห้องตรงนี้ที่หาอยู่อะโอเคคิง
อ้าวใช้ปืนใหญ่ไม่ได้เหรอวะ
ไว้ แล้วก็รอโอเคกดกดเกิดเลย
เกิด
เตรียมตัวเองอย่าเพิ่งออกมา
Boomer Boomer ทำอะไรกูไม่ได้
เอออันนี้ละ
เฮ้ย
เรียบร้อยฮะตะปบแล้วเฮ้ย
Boomer ก็ Boomer สิวะ
เอ็งกดเกิดดิ
เกิดแล้ว
เหี้ย
เกิดละ โอ้ยฮะโดนนี่ แต่ยากนะ
เอ้ย Boomer Boomer
แล้ว มาขี่อ่ะ
ใครเป็น Boomer เออ
ถ้าแต่เก๊กมาขี่อ่ะรับรองเราชนะเลย
เฮ้ยกดเกิดยังไงวะ
คิงต้องไปหาที่ที่แบบไม่มีใครแล้วกดคลิกซ้ายเกิดแล้วมั้ง
คลิกขวาก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกดแล้ว
คลิกซ้าย
ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม็ก Charger
ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยไม่ได้
เฮ้ย ต่อช่วยหน่อยเร็ว
เจอละ
ไหน อู้
ข้ามีโปรมองแล้ว
เวนเอ้ย
หาพ่นพิษใส่ไอ้บอสอะ แล้วซอมบี้จะไปฆ่าพอซอมบี้ไปฆ่าหาได้แต้มเพียบเลย
เออตายอีกแล้ว
Charger Charger ระวัง Charger ให้ดี
รู้สึกโกงจะได้บูหรอ
เออไอซอมบี้นี่นะ
บ่ใจต้นไม้ถึงหมูตัว
อ้าวทำไมวะ
เออบ่ใจไม่อะไม่อะ
ก็ไอซอมบี้ไงโกง
หารู้หลักการพ่น Boomer
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮารอดักอยู่ตอนเนี้ยฮาเห็นไอ้บอสกำลังโดนฮารอดักอยู่
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ Boomer พ่นพิษไปแล้วสองคน
เวนเอ้ย
โดนแน่ <laughs> โอ้มันต้องมีหลักการ Spitter เดี๋ยวเตรียมตัวพ่นน้ำเบ้า โอ้โหตอนเนี้ยหาของคุณเพียบเลย
จบเลย จบแล้วครับ
หารู้หลักการเล่น Boomer เฮ้ยหาได้เป็นตัวนี้นี่หว่า
Boomer กาก
เล่นเล่นไม่เป็นว่ะโหมดเนี้ย
เล่นเป็นตัวอะไรออย
ไม่บอกเว้ย
ไอ้จ็อกกี้จ็อกกี้
ไหนวะ
เออ
โดนลุมยำ
หาน่าจะดักไว้ก่อน โอเคออยคิงอย่าบอกนะว่าคิงได้เป็นตัวไหนคิงพยายามตั้งสติไว้ คิงคอยดักอ่ะ คิงคิงต้องไปหาที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีคนมองเห็นอ่ะแล้วคิงก็กดคลิกซ้ายเพื่อเกิด
จะเอ๋ เปิดประตูเพื่อสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
โอเคฮะเกิดแล้วคิงรู้แล้วว่าฮาเป็นตัวอะไรคิงต้องกดคลิกซ้ายนะ แล้วคิงก็จะเกิด
แล้วขึ้นมาทำไมเนี่ยบอส
เอ้ยคิงกดรัวคิงไปอันนี้ซะงั้น โอเคเตรียมตัว
จ็อกกี้จ็อกกี้
คือพอๆกัน เสร็จฮะ
ทำอะไรวะ
ถอยถอยก่อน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 
อุ้ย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 
เล่นยากว่ะไอ้ใหม่
หาเล่นสบาย
โอ้โห
อย่าเพิ่งฮิวตอนนี้บอสหาที่ปลอดภัยฮิวก่อนหาที่ปลอดภัยฮิวเคลียร์เคลียร์มันแล้วหาที่ปลอดภัยฮิวบอส
เครื่องหิว
ตายไปตายซะ
มันบะมีหิว ไหม อุ้ยลม
โอ้โหฮาคิว สบายเลย
ไปชัดเจอวะ
คนมันเก่งไงคนมันเก่งอ่ะพ่นพิษที
คนมันเก่งหรือคนมันโกง
เออ มึงเล่นมาก่อนไม่
เสร็จละเขาเนี้ยตัวเนี้ยฮะ
ไม่เคยเล่น
เฮ้ยโอ้โหตายขึ้นบันไดละ เอาโอ้
เรามีโปรมองครับ
ใช่เออมี
โอ้โห
<laughs>
โกงอ่ะ
ลมบะลมบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าชุด เอ้ยช่วยแล้วบอกไปแล้ว
ตายหมดแล้ว
หาตะปบเลย
จบละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกแล้ว
ฮ่าฮ่า
ต่อไปพวกเราเขาเนี้ยเล่นให้โหดเพื่อที่จะโหด
เล่นมาก่อนจะทำคุยเว้ย
โอ้โห
ต้อง total damage ให้ได้สี่ร้อยกว่า
หาได้เก้าสิบครับ
กูสองร้อย
คนแคสได้เก้าสิบครับผม
สี่ร้อยกว่าครับ
งั้นแบ็กสตาร์ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ